หลังจากการปิดรับจองของ Great Wall Motor ในรถไฟฟ้ารุ่น ora good cat จากปัญหาขาดชิ้นส่วนในการผลิต ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายค่ายกำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้ และล่าสุดกับค่ายรถ MG ประกาศปิดรับจองรถพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเจ้า MG EP Plus โดยรายละเอียดที่มีการชี้แจงจะมีดังนี้ ด้วยกระแสตอบรับที่มีมาอย่างต่อเนื่องในช่วงไตรมาสที่หนึ่ง จากนโยบายภาครัฐที่ให้การสนับสนุนรถไฟฟ้า อี วี ประกอบกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีผลกระทบต่อการผลิตและการจัดส่งชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้ไม่สามารถรองรับกับปริมาณความต้องการที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นทางบริษัทได้พิจารณาถึงกำลังการผลิตของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มีอย่างจำกัด จึงมีความจำเป็นต้องขออยู่รับการจองรถพลังงานไฟฟ้าในรุ่น New MG EP Plus ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที หากมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไป สำหรับ MG EP ถือว่าเป็นรถ อี วี ที่มีการพูดถึงกันอีกครั้ง จากการที่ MG เข้าร่วมรับการสนับสนุนจากทางภาครัฐ ส่งผลให้รถโมเดลดังกล่าวได้ส่วนลดถึง สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ทำให้ราคาจำหน่ายของ MG EP ถูกลงนะครับ จาก เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท เหลือเพียง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจและจับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยสเปคเบื้องต้นจะสามารถวิ่งได้ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ ที่ได้จากแบตเตอรี่ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ในต่างประเทศมีการเปิดตัวโฉม Minor Change ใหม่แล้วนะครับ ซึ่งการออกแบบดีไซน์ดูทันสมัยมากขึ้น ส่วนจะมีการแนะนำในตลาดเมืองไทยช่วงไหนนั้นต้องติดตาม